สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยอดการเข้าชมน้อยๆนะคะ อยากเพิ่มยอดการเข้าชม อยากดันวิดีโอไลฟ์สดตัวนี้ ดูเทคนิคง่ายๆตามนะดันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนนะคะ พิมพ์คำว่า km-social หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ
เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานการสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในตรงนี้เลยนะคะ ตรงรูปเขียวตรงนี้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ 5 ตัวขึ้นไปนะคะ ตัวอีเมลตัวนี้สามารถคิดขึ้นมาได้นะคะ แต่ต้องจำไว้เพื่อไว้ติดต่อกับทางแอดมินนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social ตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดคำสั่งซื้อนะคะ ในหน้าคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนบริการหมวดหมู่บริการตรงนี้ มีอยู่มากมายหลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่ม เข้ากลุ่มนะคะ เพิ่มรีวิว เพิ่มคอมเมนต์ มากมายหลากหลายบริการกันเลย ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นสตรีมสดไลฟ์สดของ TikTok นะคะ วันนี้นะคะขอเลือกเป็น S2 ตรงนี้แล้วกันนะคะ ด้านในบริการค่ะมีอยู่หลากหลายบริการเลย ก็เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็น 15 นาทีด้านบนสุดตรงนี้นะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยค่ะ เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ยอดเดินอยู่ที่ 16 นะคะ คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 50 ค่ะ ใส่กันไป 50 นะคะ ในราคา 5 บาทเองนะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กดสั่งซื้อกันไปก่อน เข้ามา ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็หน้าเขียวๆตรงนี้เลย ต่อยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน ในตอนนี้นะคะ เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในตัวออเดอร์ทุกๆออเดอร์นะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นออเดอร์ล่าสุดเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะตรงส้มๆตรงนี้เลยค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย ในสถานะตอนนี้นะคะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางกันเลยนะคะ ก็เลือกตามความสะดวกชอบใจกันไปได้เลยค่ะ ช่องทางแรกเลยเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ ตัวนี้ได้รับโบนัส 5% ด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กดตัวเลขเข้าไปนะคะ ตัวสแกนเด้งขึ้นมาตัวนี้สามารถสแกนธนาคารได้เลย ยอดเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ไปดู True Money Wallet กันนะคะ ในหน้า True Money Wallet ตัวนี้นะคะ ในตัว True Money Wallet ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องทางการเติมของ True Money Wallet นะคะ มีวิธีการอยู่ด้วยนะคะ ก็ลองอ่านวิธีการและเติมกันมาได้เลยค่ะ คริปโตตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินระหว่างประเทศได้ง่ายๆกันเลยนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ต่างประเทศก็จะใช้งานตัวนี้ได้ง่ายๆที่สุดเลยค่ะ ก็ลองเลือกช่องทางนี้กันดูนะคะ ตัว refund ตัวนี้นะคะ ตัวช่องทางการคืนเงินนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันเลย เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดในช่องทางนี้กันได้เลยนะคะ ยอดเงินที่คืนเข้ามา ที่ยกเลิกกันเข้ามานะคะ ยอดเงินจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะ ของแต่ละออเดอร์ ในช่องทางโปรแกรมแนะนำนะคะ จะเป็นการแนะนำเพื่อนเข้ามานะคะ ก็กดผ่านลิงก์ตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ได้รับค่าคอมมิชชั่น 3% กันเลยนะคะ ไปดูช่องทางช่วยเหลือกันนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็สามารถเลือกมาช่วยเหลือการช่วยเหลือตรงนี้กันได้เลย ตัวนี้จะเป็นหมวดหมู่นะคะ การแจ้งปัญหาตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะทางระบบได้ค่อยๆเติมยอดกันมาแล้วนะคะขึ้นไวมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KM-Social ตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ